เมตตาอัป,ปมัญญากรรมฐานแผ่ความรักแผ่ความเมตตาพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าพี่สุดทั้งหลายว่าจะสงสารอันไม่มีเบื้องต้นทำการที่สุดนี้ไม่มีสัตว์ใดจะไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เราเลยตึกเมตตาขึ้นมาเมตตาอัป,ปมัญญาไม่มีเบื้องต้นไม่มีประมาณนะ แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณเบื้องต้นเบื้องล่างเบื้องขวางขวางอันที่สองแห่งเมตตานีมันจะเกิดขึ้นมาได้จะก,ก่อนจะมีเมตตาต้องมีขันติมีความอดมีความทนสั้งปันได้กะฮัดอดอดเหว่งงํางาม,งามอดสะกดใจไหวเพความหักออกมาแท่ดนดนเขานานๆเข้าก็จะกลายเป็นมหาเมตตาขายายออกขายายออก เวดาก็รักคนก็รักคนเฮ้านี่ฮหักกันย่อนความดีความมากความปากความเบก